เจอคนคิดลบสติแตกอยู่ใช่ไหมคะ ต้องฟังคลิปนี้ค่ะ หลายคนนะสติแตก เพราะว่าคนรอบตัวคือลบมากนะคะ ครูเนยบอกเลยว่าให้เรารีบเอาตัวเองออกมา สมมุติว่าเรากำลังอยู่ในสถานที่ที่แบบอยู่กับเขาเจอหน้าเขาหรือแบบเราไม่เริ่มไม่โอเคอะถอยดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
ถอย ดีกว่า ไม่เอาดีกว่า
ถอยตัวเองออกมา ถ้ารู้ว่าไม่ไหวก็อย่าฝืน อย่าพยายามเอาตัวเอง แล้วก็ไปพยายามบอกกับตัวเองว่า ฉันไหว ฉันทนได้ ฉันทนได้ สุดท้ายไอ้คนทนได้นั่นแหละมันปั้ง แล้วมันก็ทนไม่ได้เลย เข้าใจคำว่าปั้งปะ คือแบบ ไปชนปัญหาไปด่าเขาเลย ไปสวนกลับเลย หรือกลายเป็นว่าเกิดเหตุการณ์ที่มันแย่ลงกว่าเดิมค่ะ เพราะฉะนั้นเราจะต้องรู้ตัวว่า limit ของเราเนี่ยตอนนี้ฉันกำลังไม่ไหวแล้วนะ ฉันกำลังใกล้สติแตกแล้วนะ ให้ถอยดีกว่ากลับมานะคะ อยู่ในพื้นที่ของเรา วิธีการเคลียร์ขยะของคุณง่ายๆเลยนะ เวลาเจอคนแบบนี้ คุณจะเขียนคล้ายๆเหมือนเขียนระบายอะ สิ่งนี้เขาเรียกว่าการเขียนแบบ morning page นะคะ การเขียนระบาย การเคลียร์ขยะจิตแบบนี้ แล้วเราก็เขียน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 ใช่ป่ะ ความรู้สึกของเราที่แท้จริง ต่อเหตุการณ์นั้น ต่อคนคนนั้นแบบนี้ค่ะ หลังจากนั้นให้เราปิดเอาไว้ ไม่ต้องกลับมาอ่านอีกค่ะ เหมือนเราไม่เอาสิ่งเน่าๆมาดมอีกอะ มากินอีกอะไรเงี้ย เราไม่ทำแบบนั้น เพราะฉะนั้นพอเราเขียนเหมือนเราได้ระบายอะ แล้วเราก็ปิดมันไว้ เราก็แบบฉีกทิ้ง เอาไปเผาทิ้ง เอาไปย่อยสลายอะไรแบบนี้นะคะ แล้วไม่กลับมาอ่านอีก ลองใช้เทคนิคนี้ดูนะคะ มันจะช่วยให้คุณแบบผ่อนคลายได้นะคะ แล้วก็ทำให้คุณเหมือนแบบเอาออกไปจากความคิดของคุณค่ะ แล้วเสร็จแล้วเนี่ยก็อย่าลืมนะย้ายโฟกัสไปคิดเรื่องอื่นไปทำเรื่องอื่นแทนนะคะ ครูเป็นกำลังใจให้กับคนที่เจอเหตุการณ์นี้อยู่ ครูบอกเลยว่านี่คือวิธีการที่ง่ายและรวดเร็วสามารถแก้ปัญหาคุณได้อย่างดีมากๆเลย ลองทำตามดูนะคะ